ประกาศออกมาแล้วสำหรับรางวัลนักฟุตบอลยอดเยี่ยมยูฟ่าประจำฤดูกาลที่ผ่านมา ซึ่งก็ไม่รู้ว่าเป็นการพลิกโผหรือไม่ แต่ปรากฏว่านักเตะยอดเยี่ยมในตำแหน่งต่างๆ รวมทั้งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมที่เป็นรางวัลใหญ่สุดตกเป็นของแข้งพญางูอินเตอร์มิลานล้วนๆ เนื่องจากผลงานการคว้าทริปเปิลแชมป์มาครองได้สำเร็จในฤดูกาลที่ผ่านมา เริ่มต้นที่ตำแหน่งคนเฝ้าเสาผู้ที่เข้ารอบสุดท้ายมาเป็นแคนดิเดตได้แก่ฮูริโอซีซ่าจากอินเตอร์มิลาน อูโกยอริสจากโอลิมปิกลียงและวิกตอร์บัลเดสตัวแทนจากบาร์เซโลนาและผลปรากฏว่าฮูริโอซีซ่านายด่านบราซิเลียนวัย สามสิบ ปี ที่อยู่รับใช้ทีมเนรัสซูรี่มานานกว่า ห้า ปี ด้วยผลงานการลงสนาม หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ นัด ส่วนเกียรติประวัติกับอินเตอร์มิลานนั้นสามารถคว้าแชมป์เกาโชมาครองได้ สี่ สมัย โคปาอิตาเลีย สอง สมัย อิตาเลียซูเปอร์คัพ สี่ สมัย และยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกอีก หนึ่ง สมัย ถัดมาในส่วนของกองหลัง ซึ่งมีนอมินีสดังนี้ ลูซิโอและไมคอน สองสตาร์แซมบ้าของอินเตอร์มิลาน และเกลาดปีเก้หนึ่งเดียวจากบาร์เซโลนาซึ่งรางวัลในความสุดยอดเรื่องบงการเกมรับตกเป็นของไมคอน และขวาวัย ยี่สิบเก้า ปีที่ลงเล่นให้ต้นสังกัดมาแล้ว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า นัด พร้อมเคยคว้าถ้วยมาครองทั้งเกาโชเซเรียอา สี่ ครั้ง คอปปาอิตาเลีย หนึ่ง ครั้ง อิตาเลียซูเปอร์คัพ สาม ครั้ง และล่าสุดกับยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกเมื่อฤดูกาลที่ผ่านมา ด้านมิดฟิลด์จอมทัพผู้ที่เข้ารอบสุดท้าย สาม รายได้แก่อาเยน ร็อบเบน ปีกตัวจี๊ดของบาเยิร์นมิวนิก ซาบี้เอนันเดสจากบาร์เซโลนาและเวสลีย์สไนเดอร์เพลย์เมเกอร์ดัชของอินเตอร์มิลานซึ่งก็ไม่พลาดสำหรับจอมพลิ้วฮอลันดาที่มีส่วนสำคัญในการพาทีมงูยักษ์คว้าสามแชมป์รวมทั้งการนำอัศวินสีส้มผงาดรองแชมป์เวิลด์คัพอีกด้วย ด้านผลงานกับทีมเสื้อน้ำเงินดำนั้นสไนเดอร์ที่เพิ่งย้ายมาได้ฤดูกาลเดียวกลับคว้าแชมป์เกาโชโคปาอิตาเลีย อิตาเลียซูเปอร์คัพและยูฟ่าแชมเปี้ยนส์ลีกได้อย่างละหนึ่งใบ ปิดท้ายที่ตำแหน่งดาวยิงที่มีรายนามของเวนรูนี่ที่ทันเซอร์ปีศาจแดงส่งประกวด ไลโอเนลเมสซี่สตาร์ดังบาร์เซโลนาและกองหน้าแรมโบ้ดิเอโกมิลิโตโดยคนหลังสุดเป็นผู้ที่รับรางวัลกองหน้ายอดเยี่ยมไปครอง พร้อมควบตำแหน่งนักฟุตบอลยอดเยี่ยมของยูฟ่าไปด้วยอีกรางวัลเรียกได้ว่ารับรางวัลกันชนิดสองมือไม่ว่างกันเลย ส่วนผลงานของหัวหอกฟ้าขาวรายนี้หลังย้ายจากเจนัวมาอยู่เมืองมิลานได้ฤดูกาลเดียว แต่ยิงได้ถึง ยี่สิบสอง ประตูจากการลงสนาม สามสิบห้า นัด และคว้าถ้วยมากอดได้เท่ากับเวสลีย์สไนเดอร์ ทั้งหมดนี้คือผลงานอันยอดเยี่ยม แต่อีกบุคคลหนึ่งที่จะลืมไปไม่ได้เลยก็คือโชเซ่มูรินโญ่กุนซือผู้อยู่เบื้องหลังความสำเร็จของนักเตะอินเตอร์มิลานทั้งสี่รายในวันนี้